นี่พาน้องหมามา พาชาบูออกมาเล่นน้ำ สวัสดีนะคะพาชาบูมาเล่นน้ำค่ะอยู่ในสวน วันนี้เรามานั่งคุยเล่นกันเรามาพูดคุย โน่นชาบูตัวแสบ นี่อันนี้ในสวนผักหวานนะคะ วันนี้เรามาถ่ายกันในสวนผักหวานบ้างอาจวิดีโอถ่ายที่สวนผักหวาน นี่สวนผักหวานหนูมี นี่เลยนี่เลยผักบุ้งผักบุ้ง ผักบุ้งผักบุ้ง สวัสดีพี่สมควรนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในสวนบ้างเราไม่ได้เก็บผักบุ้งเลยนี่อันนี้เป็นผักบุ้งแก้วที่หนูซื้อเมล็ดเข้ามาซื้อเมล็ดมานะ ซื้อเมล็ดมานี่มาเข้าสวนกันบ้างวันนี้เอาผิวขาวๆของเราออกมาตากแดดบ้างนะคะ <coughs> ชาบูไปไหนชาบู ชาบู สวัสดีนะคะทุกๆ สวัสดีจ้าเน่เจ้าตัวแสบคาบมะพร้าวอยู่นี่ <laughs> ชาบูมันคาบมะพร้าว มาดูชาบูปอกมะพร้าวกันปอกมะพร้าวเก่งมาก ชาบูวิ่งตามอุ้ย ชาบู แต่มาเล่นน้ำกับชาบู แม่จะลงไปเล่นน้ำกับชาบูแล้วนะชาบู ผ่านเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันบ้างนะครับ วันนี้เรามาถ่ายกันที่สวน จะลงไปเล่นน้ำกับชาบูแล้วนะเรามาดูชาบูเรามาดูชาบูอันนี้กันมั่ง ชาบูปอกมะพร้าวนะคะ ไม่หนาวฝนตกอากาศแบบผูร้อน นี่ดูชาบู สวัสดีพี่สมบูรณ์นะคะ เนี่ยหนูจะลงไปเล่นน้ำกับชาบูอยู่เนี่ย เรามาถ่ายถ่ายที่สวน ถ่ายในท้ายไร่กัน เราลงไปเล่นน้ำกับชาบูดีกว่า ผ่านเข้ามาแล้วฝากข้อจงข้อใจให้กันบ้างนะเรามาดูชาบูปอกมะพร้าวกันสดๆร้อนๆเลย ชาบูมาปอกตรงนี้นี่ชาบูปอกตรงนี้นี่ ชาบูมาปอกตรงนี้ ชาบูปอกตรงนี้กับแม่ ไม่รู้ว่าหนูว่าหนูจะลงไปงมหอยไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าหอยเชอรี่ ในสวนในสวน ลงไปเล่นทำโคกหนองนาไว้ ไม่มีเลยค่ะกำลังหาคนช่วย บอกโอ้โหอย่าว่าแต่หาคนช่วยทำสวนผักหวานเลยหาคนไปลอยกระทงด้วยอยู่เนี่ยตอนนี้มีใครสนใจจะไปลอยกระทงด้วยกันไหมคะ มีใครเสนอไปเสนอเสนอไปลอยกระทงด้วยกันไหม ยังไม่ได้ทานเลยเออหนูไม่ได้ตักข้าวมากินตรงนี้เนาะ ตักข้าวมานั่งกินตรงนี้ก็ดีเหมือนกัน ปึ๊บ มาแล้วมาแล้ว สวัสดีค่ะ เออไม่ได้ตักข้าวมากิน หน้าตักข้าวมากินชาบูมาปอกมะพร้าวตรงนี้เนี่ยชาบูลงมาเล่นน้ำเนี่ย หนูจะลงไปเล่นน้ำแล้วนะ มาทะมาค่ะมาลอยกระทงด้วยกัน <laughs> ขอบคุณของขวัญค่ะ ไหนใครอยากเห็น ใครอยากเห็นหนูลงไปเล่นน้ำกับชาบูบ้าง ดูชาบูดูชาบู ไม่ค่อยดื้อเลยชาบูอะ ชาบูลงไปเล่นน้ำแล้ว เดี๋ยวแม่จะลงไปเล่นชาบูแม่ไปเล่นด้วยดิ ชาบูแม่เล่นด้วย เอาแม่ไปเล่นด้วยไหมแม่เล่นด้วยได้ไหมแม่เล่นด้วยนะ ไปชาบูแม่เล่นด้วยนะแม่เล่นน้ำด้วยนะแม่จะลงไปเล่นน้ำใครอยากเห็นหนูลงไปเล่นน้ำกับชาบูบ้าง ถ้าใครอยากเห็นหนูลงไปเล่นน้ำกับชาบูช่วยเคาะใจให้กันบ้างนะคะ มันสะบัดใส่หัวหนูอีกแล้ว ใครอยากเห็นหนูลงไปเล่นน้ำกับชาบูฝากเคาะจงเคาะใจให้กันบ้างนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันก่อนนะหนูจะลงไปเล่นน้ำกับชาบูแล้ว อย่าลืมเคาะจงเคาะใจ มีใครอยากเห็นหนูลงไปเล่นน้ำไหมคะเนี่ยเล่นน้ำตรงข้างล่างนี่กับชาบู เดี๋ยวจะลงไปเล่นน้ำแล้ว ลงเลยฝากเคาะใจส้มให้กันก่อนนะคะ ส่งของขวัญให้หนูก่อนนะหนูจะลงไปเล่น กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะ หูอยู่อยู่อยู่ท้ายไร่นี่ยุงเยอะมาก ลงเลยใช่ไหม มากินด้วยกันนะคะ มากินด้วยกันหนูต้มอันนี้ไว้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันก่อน ฝากข้อจงข้อใจกันก่อนเดี๋ยวหนูจะลงไปเล่นน้ำกับชาบู ชาบูเรามาลงไปเล่นน้ำกันนะเนี่ย เอาขาจุ่มก่อนเลยลงไปเล่นน้ำกันนะ สวัสดี ทำโรงหนังเลยใช่ไหมคะ นั่งกินข้าวตรงนี้เหมาะเลยนะเนี่ย นู่นมีไข่หอยเชอรี่ด้วยเดี๋ยวเรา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 ดูก่อนดิว่ามีหอยเชอรี่หรือเปล่า นี่มีลูกหอยอะทุกคน มันมีลูกหอยเชอรี่อยู่ สวัสดีผู้รับชมร้อยสี่สิบท่านนะคะ ผ่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากเคาะใจให้กันบ้างนะ อย่าลืมเคาะใจส้มมุมขวาด้านบนให้กันก่อนนะ หนูจะลงไปเล่นน้ำให้ดู <laughs> ใครอยากเห็นหนูลงเล่นน้ำตรงนี้เคาะใจส้มมุมขวาด้านบนให้กันก่อนนะคะ ส่งดอกกุหลาบมาสักคนละสองดอกสามดอกก็ได้นะ เออเดี๋ยวหนูดูก่อนว่า หอยเชอรี่เยอะไหม มีหอยเชอรี่หรือเปล่า ไม่เห็นตัวเลยมีแต่ไข่ มีค่ะหนูปล่อยไว้เหมือนกันหอยจุ๊บอะ อาบูเล่นน้ำกันเถอะปะ อาบูลงเล่นน้ำกันเถอะ อาบูลงเล่นน้ำกันเถอะ อาบู นี่นี่เดี๋ยวดูชาบูนะ นี่ ชาบูลงเล่นน้ำ อืมโน่นชาบูโดดน้ำไปเอาหอยไปเอาอันนี้ละดูดคาบมาแล้วชาบูคาบมาแล้ว ชาบูคาบมาแล้ว เออ ไปมา บูไม่ไปเอาแล้วว่า ไม่หนาวค่ะไม่หนาวบรรยากาศกำลังร้อนเลยยังไม่ได้อาบน้ำเลยเนี่ยหนูเพิ่งจะทำกับข้าวเสร็จ ยังไม่ได้อาบน้ำเลย ลงมาเล่นน้ำกับชาบูเนี่ย ลงมาเล่นน้ำกับชาบูแล้ว อันนี้น้ำหลังบ้านเป็นน้ำบ่อสเมิร์ฟหนูดึงไว้เองนี่แหละ ใช่ใช่หนูว่าจะลงไปงมหอยเนี่ยจะดีหรือเปล่า ใครอยากเห็นหนูลงไปงมหอยฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเคาะจงเคาะใจส้มให้กันก่อนนะคะฝากกดติดตามให้ด้วยนะ บรรยากาศดีมากน่าเอาข้าวมานั่งกินตรงนี้เลยเนี่ยเนาะ ต้องเอาข้าวมานั่งกินตรงนี้ เดี๋ยวจะลงไปเล่นน้ำกับชาบูแล้วนะใครอยากเห็นหนูลงไปเล่นน้ำขอจงขอใจให้กันก่อนนะคะ อันนี้เรามานั่งพูดคุยกันนี่อยู่สวนท้ายไร่ ผักผักบุ้งผัดและสวนผักลองคอมเมนต์ว่าชอบผักอะไรกันโอ้ยหนูชอบผักหนูชอบผักอ่าหนูชอบกินผักบุ้งแล้วก็มีผักหวานด้วยในสวนมีทั้งผักบุ้งทั้งผักหวานเลย ชาบูเล่นน้ำกันชาบูไปเล่นน้ำกันมาเดี๋ยวหนูไปเล่นน้ำกับชาบูแล้วนะคะสวัสดีค่ะเราลงไปเล่นน้ำด้วยกันดีกว่า ไป ชาบู ไปลงไปเล่นน้ำกับแม่ดีกว่า ชาบูเร็วหนูจะลงเล่นน้ำแล้วนะทุกคนลองงมหอยดูก่อนไม่รู้มีหอยหรือเปล่า หอยเชอรี่ว้าน้ำไม่ลึกน้ำไม่ลึก หอยเชอรี่หอยเชอรี่เอาชาบูชาบูช่วยแม่ด้วยเร็วชาบูชาบูมาช่วยแม่ด้วยชาบูเร็วแม่ตกจมน้ำแล้วชาบูแม่จมน้ำชาบูมาเร็วเร็วชาบูมาช่วยแม่ก่อนเร็วเร็ว ชาบูมาเร็วชาบูมาหาแม่ตรงนี้นี่ชาบูมา ชาบูมาชาบูมาชาบูมาชูแม่เหรอ ชาบูมันชูแม่เหรอ ชาบูชูแม่เหรอ เล่นน้ำกับหมาแล้วชาบูชูแม่เหรอชาบูเออชาบูช่วยแม่ด้วยเร็วชาบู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 เร็วฮะอ่ะมันชูอ่ะมันชูชาบูเร็วชาบูมันสู้เหรอชาบูมันสู้เหรอชาบูมันสู้แม่เหรอชาบูสู้เหรอ เร็วแม่ช่วยแม่ด้วยเร็วเร็วแม่จะจมน้ำแล้วชาบูเร็วช่วยแม่ด้วยเร็วชาบูเร็วเร็วชาบูช่วยแม่ด้วยเร็วเร็วชาบูแม่จะจมน้ำชาบูแม่จะจมน้ำไหมอุ้มแม่ขึ้นหน่อยเร็วเร็วชาบูเร็วอุ้มแม่ขึ้นหน่อยชาบูอุ้มแม่ขึ้นหน่อยเร็วเร็ว ชาบูอุ้มแม่ขึ้นหน่อยชาบูเร็วชาบูเร็วชาบูเร็ว ชาบูเร็ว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 นี่ชาบูเอาเข้ามาเดี๋ยวนี้นะ ลงเล่นน้ำกับชาบูแล้ว ไอ้ชาบู ไอ้ชาบูมานี่นะบูไม่มีงบไม่มีหอยเลยหนูเอาหอยขมปล่อยไว้ยังไม่มีหอยขมเลยนี่หอยขมยังไม่มีเลยทุกคน ผ่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะว่ายน้ำสิเลยน้ำไม่ลึกเลย <laughs> น้ำแค่เอวเองหนูทำไว้ให้ชาบูเล่นและอย่างหนึ่งคือทำไว้เพื่อที่จะเหมือนแบบว่าทำไว้แบบรถรถอันนี้ไง รถต้นมงต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย ชาบูเร็วชาบูเร็ว ชาบูชาบูมาช่วยแม่ก่อนเร็วๆชาบูชาบูช่วยแม่ก่อนชาบูว้า หนูเอาไว้ให้หอยเกาะหอยก็ไม่เกาะให้ อึ๊บ หอยเชอรี่ไหม ไม่มีไม่มีผ่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับทุกทุกท่านอย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะ เอ๊ะชาบูไอชาบูลงมาเล่นน้ำกับแม่มาชาบูลงมาเล่นน้ำกับแม่เร็วๆโอลงมาเล่นน้ำกับแม่มาโอมา โอมาเร็วๆมาเล่นน้ำกันชาบูมาเล่นน้ำกันชาบูมาชาบูมาชาบูชาบูชาบู ชาบูเล่นน้ำแม่เร็วชาบูชาบูเล่นน้ำแม่วะชาบูโอ้ยโอ้ยเหยียบตีนแม่ชาบูมาชาบูมาชาบูชาบูชาบูมาเดี๋ยวนี้นะชาบูชาบูชาบูขอชาบูมาแล้วเนี่ยนะโอ้ชาบูช่วยแม่ขึ้นด้วยแล้วเร็วโอ้ชาบูแล้วดึงแม่ขึ้นหน่อยแม่ขึ้นไม่ได้โอ้ยชาบูดึงแม่ขึ้นหน่อยแม่ขึ้นไม่ได้แล้วเร็วโอ้ยโอ้ยชาบูเร็วชาบูเร็วโอ้ยชาบูจุดดึงแม่โอ้ยไอ้ชาบูชาบูดึงแม่ตกใจเลยชาบูไอ้โดนมึก <laughs> มันหนาของเราขึ้นเลยอ่ะชาบูอ่ะไอ้ชาบู ชาบู ชาบู ไอ้ชาบูมึงทำแม่เหรอ ชาบูทำแม่เหรอ นี่เอ้ นี่ ชาบูเลยชาบูเลยนะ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 ชาบูชาบูเลยฮะฮะเล่นน้ำกับชาบูโอ้ยเดี๋ยวเหยียบโทรศัพท์ออกไปเลย ชาบูดิ ไอ้ชาบูอีชาบู ชาบูนี่อีชาบูนี่อ่ะชาบูนี่อ่ะชาบูชาบูนี่ ชาบูนี่ ไอโอเอาชาบูช่วยแม่ดึงขึ้นหน่อยชาบูขึ้นหน่อยชาบูดึงแม่ขึ้นชาบูดึงชาบูดึงดึงโอ้ชาบูดึงดึงขึ้นชาบูดึงแม่ขึ้น ชาบูดึงแม่ขึ้นหน่อยชาบูดึงขึ้นหน่อยชาบู อืม นี่เขามีอันใหม่ด้วยชาบู เอามาดิ อืมไปไอโอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขังกงเลยเดี๋ยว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  ไอชาบูดึงแม่ขึ้นด้วยชาบูดึงแม่ขึ้นด้วยเร็วเร็ว ชาบูมาดึงแม่ขึ้นหน่อยเร็วชาบูดึงขึ้นดึงแม่ขึ้นไปเร็วชาบูดึงแม่ขึ้นไปชาบูดึงแม่ขึ้นไปโอ้ยชาบูดึงแม่ขึ้นไปชาบูดึงแม่ขึ้นไปหน่อยเร็วเร็วแม่ขึ้นไม่ได้เร็วดึงแม่ขึ้นไปหน่อยเร็วดิชาบูเร็วชาบูชาบูชาบูดึงแม่ขึ้นไปด้วยชาบูเร็วชาบูดึงแม่ขึ้นไปด้วยเอ๊ะชาบูเร็วชาบูชาบูดึงแม่ขึ้นด้วยนี่ นี่นี่ ชาบูดึงแม่ขึ้นนี่ชาบูดึงแม่ขึ้นชาบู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 ดึงขึ้นชาบูดึงขึ้นชาบูดึงขึ้นชาบูดึงขึ้นเอาดึงแม่ขึ้นเลย มาดึงไม่ขึ้นด้วยชาบูดึงไม่ขึ้นด้วย ไปเข้ากองเลย ไปยังไปยัง <laughs> ชาบูชาบูชาบู โอ้ยชาบูมันเก่งบอกแล้วชาบูหนูเก่งมากสวัสดีผู้ติดตามใหม่ทุกท่านนะคะเล่นน้ำกับหมาแล้วไม่รู้จะทำอะไร <laughs> มาเล่นน้ำกันนะคะวันนี้ โอ้ชาบูยังติดใจชาบูเล่นน้ำชาบูเล่นน้ำฝากเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ สวัสดีผู้ติดตามใหม่ทุกๆท่านเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันบ้างนะ สวัสดีผู้ติดตามใหม่ทุกๆท่านเลยนะคะ มาชาบูชาบูเร็วชาบูไปเล่นน้ำกันต่อเร็วชาบูเร็วมาเล่นน้ำกับแม่มา เอาเลยไม่ไม่วันนี้ว่างวันนี้ว่างมาเล่นน้ำกับชาบูสวัสดีค่ะผ่านเข้ามาแล้วฝากข้อจงข้อใจให้กันบ้างนะเดี๋ยวจะขึ้นแล้วเดี๋ยวจะขึ้นแล้ว สวัสดีผู้ติดตามใหม่ด้วยนะคะชาบูมา ชาบูมา นี่ชาบูมา ชาบูมาเร็ว โอ้ ชาบูมาเร็ว ชาบูมาเร็วแกล้งหมานะไม่รู้จะแกล้งใครแกล้งหมาชาบูเร็วชาบู น้ำเย็นเจี๊ยบ อ่าชาบูไอชาบู ไอชาบู ไอชาบู น้ำเย็นเจี๊ยบเลย สวัสดีผู้รับชมทุกๆท่านนะคะอย่าลืมข้อจงข้อใจให้กันให้กันบ้างนะทุกๆคนสวัสดีผู้ติดตามใหม่ทุกๆท่านเลยเดี๋ยวหนูจบไลฟ์แล้วเดี๋ยวหนูจะไปอาบน้ำแล้ว เล่นน้ำกับชาบูไปแล้วนะทุกคนไปแล้วค่ะ ปึ๊บปึ๊บอ่ะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วสามารถกดติดตามกันไว้ได้นะเดี๋ยวเย็นนี้หนูจะทำ ปิงไม่มีหรอกค่ะอยู่ในบ้านตัวเองอยู่สวนบ้านตัวเองก็เลยไม่มีปิง ไปแล้วนะทุกคนสวัสดีค่ะสามารถกดติดตามไว้ได้นะเดี๋ยวเย็นนี้เราเจอใหม่เดี๋ยวเย็นนี้หนูทำกับข้าวนะคะเย็นนี้หนูจะทำปลาราดพริก สวัสดีผู้ติดตามใหม่ทุกๆท่านเลยนะคะไว้เจอกันใหม่ตอนเย็นนะคะ กดติดตามไม่ได้นะหนูขออนุญาตจบไลฟ์แล้วนะคะ เล่นเล่นกันก็เหนื่อยเหมือนกันแฮะเล่นกับหมา